ถ้าถามว่าอะไรคือมงกุฎของบ้านเหรอคะ ขอตอบเลยว่าพื้นบ้านค่ะ อืม I love พื้นบ้าน สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มีแผนที่จะทำห้องใหม่กันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเดียจะพาไปดูห้องที่เดียมีแผนว่าจะทำนะคะ ว่าตอนเนี้ยสภาพห้องน้องอะเขาเป็นยังไงนะทุกคน เขินเหมือนกันนะ อืมโอ๊ยรีบปิดดีกว่าอายเขา เรื่องการยกของอ่ะมันเป็นเรื่องที่เล็กมาก เราสามารถที่จะยกคนเดียวก็ยังไหว แต่ว่าเรื่องที่หลักไปมากกว่านั้นเลยนะคะ ก็คือห้องนี้นะคะเดียมีแผนที่จะปูพื้นใหม่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่เดียบอกพื้นคือมงกุฎของบ้านจริงๆ พอเปลี่ยนพื้นปุ๊บมูดบ้านก็คือเปลี่ยนเลยนะคะ เดียก็เลยจะชวนเพื่อนๆนะคะ ไปโชว์รูมดูพื้นใหม่ของบ้านเรากันดีกว่านะคะ ก็คือของแบรนด์ Rococo นั่นเองนี่ พื้นเนี้ยเดียใช้งานมา สาม ปีแล้ว ไม่มีสปอนนะคะ ก็คือชอบเองใช้เองซื้อเองแล้วก็จ่ายเองทั้งหมดนะคะ ใช้มาคือชอบมากงานติดเนียมมาก ไม่มีปัญหาพื้นไม้บวมแต่อย่างใดทำความสะอาดก็ง่ายนะคะ ที่สำคัญคือลายไม้ลายพื้นคือสวยมากนะคะ ครั้งนี้นะคะ เดียไม่มีไอเดียพื้นเลยค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูหน้างานเลยละกันว่าจะมีพื้นอะไรที่แบบว่าเข้าตาเดียบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไปโชว์รูมแล้วไปดูพื้นใหม่ให้กับบ้านของเรากันดีกว่าค่ะไป
ทุกคนตอนนี้นะคะเราใกล้ถึง Rococo Creative Studio แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถปักหมุดมาตาม location ด้านข้างที่เดียแปะไว้ให้ได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะไปคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปเดียก็ได้เดี๋ยวเดียแปะลิงก์ Google Map เอาไว้ให้นะคะ เขาจะอยู่ที่ตึกครอนนะคะ อยู่ในสุขุมวิทซอย ยี่สิบห้า ค่ะ ขึ้นตึกมาที่ชั้น สอง ได้เลยนะจ๊ะ ถึงแล้ว
ก็คือเข้ามาที่สตูดิโอของ Rococo แล้วนะคะ แล้วเดียจะบอกว่าเมื่อกี้เดียไปสมัครสมาชิกมาด้วย แนะนำเลยว่าถ้าใครมาให้สมัครไว้เลย นอกจากที่เราจะดูโปรโมชั่นต่างๆของ Rococo ได้แล้วนะคะ ที่เนี่ยสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือที่เนี่ยเขามีคาเฟ่กับโซนที่เป็น co-working space ด้วยนะคะ คือถ้าใครสมัครสมาชิกอะเราสามารถเข้ามาใช้บริการตรงโซน co-working space ได้แบบไม่จำกัดชั่วโมงนะคะ แล้วก็อย่างโซนคาเฟ่อะเราก็จะได้ส่วนลดค่าเครื่องดื่มด้วยค่ะ ระดับนี้แล้วก็ต้องสมัครหรือเปล่า เขายังมีรองรับสำหรับห้องประชุมด้วยนะคะ อย่างใครที่อยากจะใช้บริการเป็นกลุ่มอะไรแบบนี้ก็สามารถเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้นะคะทุกคน ต่อไปไม่ต้องไปคาเฟ่แล้วนะ มาที่เนี่ยแหละ
จะมีสอง สวัสดีค่ะ
น่ากินมากเลยอะ ทีรามิสุโอ้โห
ของเขาดีนะ
ของเขาอร่อยมากเลยอะชิมอร่อยมาก คือเดี๋ยวจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่เดียไปสั่งกาแฟใช่ป่ะเขาบอกว่ากาแฟเนี้ยเป็นกาแฟที่ได้รางวัล แต่ไม่ได้ถามต่อนะว่ารางวัลไหน แต่คืออร่อยมากทุกคน ถ้ามาสั่งอันนี้นะ อร่อยมาก
นี่มาจะเป็นชั่วโมงเลยยังไม่ได้ดูพื้นเลยเนี่ย
โคตรดี มันอร่อยอะ
ดูแล้ว
มันอร่อยมากเลยอ่ะทุกคนมาต้องกินนะอันเนี้ย ก็เดี๋ยวไปดูพื้นกันดีกว่า คือเขายังมีโซนที่เป็น gallery zone กับ fitting zone ด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยคือจุดมุ่งหมายที่เราจะมาดูในวันนี้ ยังไม่ได้เล็งรุ่นรุ่นไหนไว้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในโซนที่เป็น gallery zone นั้นก่อนนะคะ เขาก็จะมีการจำลองห้องแต่ละห้อง แล้วก็ปูพื้นของแบรนด์ Rococo ก็จะได้ดูเป็น inspiration ให้กับตัวเองด้วย แล้วก็เดี๋ยวเอามาฝากให้กับเพื่อนๆด้วยละกันนะคะ พื้นลายนี้ก็สวยเนอะอันเนี้ยเขาจะเป็นแบบพื้นไม้ปาเก้มันจะมาเป็นบล็อกเลยค่ะ ทำให้เวลาที่เขาเอามาติดที่พื้นอ่ะ มันก็จะแบบเหมือนไร้รอยต่อด้วย แล้วก็ทำให้ดูเนียนด้วยนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าพื้นลายแบบเนี้ยมันเป็นพื้นลายที่แบบไม่ค่อยเหมือนใครอ่ะ อันนี้ก็ลายไม้สวย เป็นลายไม้แบบเชฟรอนนะคะ สวยมาก
ไอ้ที่เอาไว้ทอดอะนะ
เฮ้ย นั่นมันเชฟรอน
เทฟลอน
อ๋อ
จะแก้อีกจะผิดอีก
ถูกแล้ว ทุกคนเดี๋ยวได้ลายไม้ในใจแล้วนะคะ พอมาเจอของจริงก็ได้คำตอบเยอะเลย แต่ที่เนี่ยดีมากเลยก็คือเราสามารถขอแผ่นพื้นอะกลับไปที่บ้านฟรีได้ด้วยนะคะ เราจะได้เอาแผ่นพื้นอะไปทาบกับเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านเราไง เพราะบางทีเราก็แบบไม่ชัวร์เนาะว่ามันจะแบบจะเข้าหรือเปล่า
ถ้า ถ้าเราขอเขาไปสักกล่องเลยนะ
<laughs> คือเอาไปปูเองเลยเหรอ
เอาไปปูเลย แล้วก็แบบมาเรื่อยๆมาขอทีละกล่องเลยครับ
แต่อย่าเลยเกรงใจเขาเอาเป็นว่านะคะ
อย่าเลยนะ
เดี๋ยวไปดูในโซนที่เป็น fitting zone กันต่อดีกว่าเนอะ fitting zone นะคะ เขาจะเป็นโซนที่เราสามารถไปเลือกชมพื้นของแบรนด์ Rococo จะมีให้เราเลือกทุกรุ่นทุกสีเลย มีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สีเลยนะคะ แล้วก็ยังมีแบบที่เราสามารถแบบไป customize ตามแบบที่เราต้องการได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีเป็นแผ่นใหญ่ให้เราดูด้วยว่าเวลาที่เขาวางอ่ะเขาวางยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบเห็นชัดมากขึ้นเนาะค่ะเดี๋ยวจะบอกว่าคือของแบรนด์
ใช่
Rococo นอกจากจะมีเป็นลายไม้แล้วนะคะ ลายพวกแนวหินก็มีเหมือนกันแล้วคือสวยมากอะ นี่คือตอนแรกในใจมีอยู่ประมาณ สองสาม อันตอนนี้น่าจะเป็น สิบ แล้ว แอล เอส สามศูนย์เก้า เอส สาม อันนี้ก็สวยคือมันมี detail อะ
เออมันดูพรีเมียมอยู่นะไอ้พวกลายหินอะตอนแรกอะมันไม่ได้อยู่ในความคิดที่เราจะมาใช้แต่งบ้านเลย
ใช่
แต่พอแบบมาดูของจริงแล้วเฮ้ยมันมันสวย
นี่นี่เออ อันนี้สวยแนวคาเฟ่ได้เลยอ่ะ คือของจริงอ่ะ มันจะเป็นเทาสว่างอ่ะทุกคน แล้วก็ตัดกับลายหินแบบเนี้ยนี่คือเผื่อใครสนใจเดียบอกเลยว่าสวยมากค่ะ อันนี้จะเป็นสีนี้นะคะ เอส เอช ห้าศูนย์หก ซี สาม นะคะ อันเนี้ยคือสวยจริง
เดียขอเสริมเรื่องความแตกต่างของพื้นลายเชฟรอนกับพื้นลายก้างปลานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกันและก็สวยทั้งคู่เลยค่ะ เผื่อเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับพื้นลายเชฟรอนนะคะ จะเป็นลายพื้นที่เขาทำมุมตัดกันอยู่ที่ สี่สิบห้า องศา ส่วนลายก้างปลานะคะ เขาจะเป็นลายพื้นที่ทำมุมตัดกันอยู่ที่ เก้าสิบ องศาค่ะ ซึ่งนอกจากการทำมุมของลายพื้นที่ต่างกันแล้วนะคะ ผิวสัมผัสด้านบนของพื้นลายเชฟรอนของแบรนด์ Rococo ยังเสมือนไม้จริงมากกว่า และมีการทำสีที่ร่องรอยต่อเพื่อความปลอดภัยและก็ความสวยงามที่มากขึ้นด้วยค่ะ
นี่ไงลายหินที่เรามองไว้นี่จะบอกว่าเบอร์เนี้ยของจริงคือสวยมากเพราะว่าปกติเวลาที่เราปูพื้นอะเราไม่ได้ปูแค่ท่อนเล็กเนาะเราก็ปูเป็นแผ่นใหญ่ดังนั้นการที่มาที่เนี่ยแล้วเราเห็นเป็นแผ่นใหญ่เลยมันจะทำให้เรามองภาพชัดเจนกว่าที่เนี่ยเรา
ขนาดไหน ใช่
customize เองได้นะคะสมมติว่าเราชอบสีนี้กับสีนี้ใช่ไหมแล้วเราอยากให้สองสีเนี้ยมาสลับวางกันอะไรเงี้ยเราก็สามารถแจ้งเขาได้นะคะทุกคนให้เขาออกแบบให้ก็ได้นะเดี๋ยวเราเล็งไว้ก่อนแวร์ไซส์ซีรีส์นะสีเนี้ยสวยมากเมื่อก่อนอะมองว่าสีเข้มอะดูแก่แต่เดี๋ยวนี้สีไม้สีเข้มอะเวลาอยู่ที่บ้านอะ
ใช่
modern ขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวนี้คนชอบแต่งบ้านโทนแบบสีโอ๊กซึ่งเรารู้สึกว่าเออสีเนี้ยวางที่พื้นบ้านแล้วอะมันน่าจะทำให้แบบเฟอร์นิเจอร์เด่นอะ ก็ได้ข้อสรุปของพื้นบ้านเรียบร้อยแล้วจะบอกว่ามาโชว์รูม Rococo ตั้งแต่บ่ายโมงตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
ตอนนี้ประมาณแบบจะสี่โมงแล้วอะเราดูไม่นานเท่าไหร่นะแต่แบบว่าเรามานั่งคุยนั่งเล่นอะไร <laughs> ช่วงนานเนาะ
ใช่แล้วประเด็นคือคาเฟ่อร่อยมากอันนี้คือแบบพูดจริงนะทุกคนขนมน้ำคือดีมากนะคะก็เดี๋ยวมาพูดปิดจบที่คลิปนี้ไปเลยละกันนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยเดียเล็งพื้นไหนบ้างนะคะที่เราเล็งๆไว้ว่าเราว่าเราจะใช้มีอะไรบ้างนะเยอะ
อืม ตาลอยเลยอะว่าแบบถามว่าใช้อะไรบ้าง
ตอนแรกไม่ได้เล็งลายหินไว้เลยทุกคนแต่พอมาของจริงอะลายหินคือสวยมากแล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาลายหินไปติดที่ห้องไหนของบ้านได้บ้างนะคะแต่ว่าตอนนี้ที่แบบชอบชอบเลยก็คือจะเป็นลายเชฟรอนกับลายปาเก้ก็คือเรารู้สึกว่าลายไม้มันสวยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราชอบสีใช้เกณฑ์สองอันนี้ในการตัดสินใจเพราะว่าในเรื่องของแบบคุณภาพแล้วก็ในเรื่องของการติดตั้งอะไรแบบนี้คือหายห่วงอยู่แล้วเพราะว่าเราใช้ของแบรนด์ Rococo อยู่แล้วติดตั้งคือเนียบมากอะพื้นของแบรนด์
อืม เราเชื่ออยู่แล้วเนาะ
Rococo เขาเป็นมาตรฐานจากฝรั่งเศสด้วยนะคะทุกคนก็เป็นอะไรที่การันตีอยู่แล้วถ้าสมมติว่าเราจะปูพื้นที่บ้านทั้งทีอะแนะนำให้เพื่อนๆอะ มาดู
ขอโทษขอโทษ
อันนี้คือเป็นคำแนะนำแบบประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาแล้วเออว่าอยากให้เพื่อนๆอ่ะมาดูของจริงคือดีที่สุดเพราะด้วยความที่อันหนึ่งกล้องเวลาถ่ายรูปแสงต่างๆหน้าจออะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะดังนั้นอ่ะของจริงอ่ะมันมีโอกาสที่แบบสีมันจะเพี้ยนจากที่เราดูไว้การที่เรามาดูแบบของจริงมันก็เป็นอะไรที่แบบ
จากจากคนที่เคยทำมาแล้วเออ อืม อืม
make sure ที่สุดอ่ะมันก็จะได้แบบตรงใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยอะไรอย่างงี้เนาะเราก็เป็นคนที่โฟกัสเรื่องราคามากแล้วคือเราก็ขอมาหลายๆแบรนด์มากซึ่งการที่แบรนด์
อืม อืม
Rococo เป็นคำตอบกับตัวเราอ่ะหนึ่งก็คือในเรื่องของราคาเนี่ยแหละเพราะสำหรับเราเราว่าราคาเขาแบบสมเหตุสมผลนะคะถ้าเทียบกับตารางเมตรอะไรเงี้ยอันนี้เดียแนะนำเรื่องราคาไม่ได้เลยเพราะพื้นแต่ละแบบอะราคาต่อตารางเมตรอะมันไม่เท่ากันก็แนะนำให้เพื่อนๆอะมาดูของจริงเนาะแล้วก็เล็งๆไว้ว่าชอบลายไหนอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ขอใบเสนอราคาเขามาตามพื้นที่ที่เราจะไปติดตั้ง
อืม ถ้าตอนมาขอราคาขอบอกชื่อเดียก็ได้เนาะ
บอกทำไมอะ
ก็ไม่มีส่วนลดให้อยู่ดี โอ้ยนั่นแหละ
ไม่มีไม่มีเพราะว่าจ่ายตังค์เองเหมือนกันทุกคน แต่อันเนี้ยคือที่มาทำคลิปเนี่ยเพราะแบบอยากจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะทำบ้านด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ โชว์รูมของแบรนด์ Rococo เนี่ยนะคะ ก็เปิดตั้งแต่ สิบโมงจนถึงหนึ่งทุ่มเลยนะคะ เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์สามารถมาใช้บริการที่นี่ได้เลยเดี๋ยวเรานั่งต่อยาวๆถึงหนึ่งทุ่มเลยไหม
หิวข้าวอ่ะ
คือถ้าที่นี่มีของเขาคงอยู่ต่อแล้วอะ
ก็อาจจะ
หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆในการที่แบบใครกำลังวางแผนจะปูพื้นที่บ้านอะไรอย่างนี้เนาะ
วันนี้เราก็อยู่มานานแล้วแหละ
<laughs> อยู่กันนานแล้วไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย